แต่ไปฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดระยอง ฟิตซ้อมอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ทีมงานคุณปาล์มบางแสนครับ ฟอร์มหลังของมุมแดงครับก็มี ชนะ แอนดี้ครับชนะแอนดี้เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเพชรศักดาบวนสุรินทร์หรือว่าเพชรศักดาอจิตเกษม ชนะคะแนนปานเพชรอปิติศักดิ์ชนะเดอะคอปไฟเตอร์มวยไทยครับ ส่วนมุมน้ำเงิน
ลุยกันครับยกแรก คู่สุดท้ายนะครับ เพชรศักดาบวนสุรินทร์หรือว่าอกิจเกษมครับมุมแดงครับ น้ำเงินนี่เพชรบูรพาชลบุรีอาร์ตมวยไทยแล้วครับ ส่งท้ายครับค่ำคืนนี้ครับ
นี่นะครับ21 ปีครับมุมแดงน้ำเงินนี่ เด็กหนุ่มจากสุราษฎร์วัย19 ปีครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมที่จังหวัดชลบุรีครับ ไม่ทราบว่าเวลาเดินทางมาในนั่ง เฟอร์รี่มาหรือเปล่าครับมาขึ้นตรง เกาะสีชังหรือเปล่าคุณเอก
นั่งเรือมาใช่ไหมพี่
เป็นไปได้นะ
ไม่แน่ครับ
นี่แหละครับจากสุราษฎร์มาพัทยานี่ถือว่าใช้อีกเส้นทางหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้นั่งรถโดยสารมานะครับ นี่ครับโอ้โห ฟอร์มหลังนี่สดเหลือเกินครับน้ำเงินเพชรบูรพา
ชนะตลอดนะช่วงหลัง
ใช่ครับโอ้โหดูเนื้อตัวครับ แข็งแกร่งแข็งโป๊กเลยครับคุณเอกครับ นี่ครับไม่มีไขมันเจือปนสักนิดเดียวครับ กล้ามเนื้อล้วนๆครับมวลเนื้อมาเต็มๆครับวันนี้เพชรบูรพา เช่นเดียวกันกับเพชรศักดาครับ ประเภทแข็งแกร่งแรงปลายดีครับมาจากเมืองช้างสุรินทร์โอ้ยลูกนี้เตะขวาพลาดเป้าไปนิดเดียวครับ
พยายามหาจังหวะพยายามออกแล้วครับยกแรกของทั้งคู่ครับ ถีบไว้ก่อนครับเพชรบูรพา
ขยับขยาวโยกต่อนี่แหละแม่ขยับนานไปหน่อยครับกรรมการบอกว่า ต้องเติมเต็มเติมเกมมากกว่านี้ครับให้สมศักดิ์ศรีคู่เอกนำรายการหน่อย ที่ผ่านมาในแลกกันตุบตับตลอดครับ
นี่หมัดขวามาแล้วครับเพชรบูรพาครับ
นี่ครับยกกาดสูงๆพยายามเดินฝีเท้าก็ไปหา เพชรศักดาครับเพชรบูรพานี่ใจเย็นครับใจเย็น ยืนมวยนิ่งๆ อ้าวครับเตะขวามาเพชรศักดา เพชรบูรพาง้างจะเอาคืนครับยังไม่มีโอกาส ยังไม่สบจังหวะครับ
ขยับเข้าไปครับ
โอ้ยฟันศอก
นี่โอ้ยศอกของเพชรศักดาครับ
โอ้โหฟันศอกแล้วเอานวมอุดจมูกไปในตัวโอ้นี่แหละครับหวังผล 2-3 ต่อเลยครับ กะจะสับให้หลับแล้วก็นวมปิดจมูกอีกโอ้เรียกว่าเอาให้หายใจไม่ทั่วท้องครับคุณเอก
ดีไม่แต้มไซยาไนด์มาด้วยครับจังหวะเอานวมปิดจมูกครับ ถีบไปก่อนครับเพชรบูรพา หมัดซ้ายหมัดขวาครับ เตะมาไม่โดนครับหมดยกแรก
คู่นี้เพชรศักดานี่โอ้เรียกว่าแข็งแรงเหมือนกันเลยครับ ไฟล่าสุดนี่คว้าแชมป์ของสหพันธ์มวยไทยนานาชาตินะ
ชนะแอนดี้
ชนะแอนดี้เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับคว้าแชมป์รุ่น135 ปอนด์
อ๋อนี่แหละครับถือว่าเป็นแชมป์นี่ก็มีโอกาสไปป้องกันที่ญี่ปุ่นนะพี่อาลีนะ
ก็ต้องติดตามกันต่อแล้วครับ
ครับผม มาแล้วครับ แชมป์ตัวจริงครับเพชรศักดามาแล้วครับขยับเข้าไปหาโดนแข้งซ้ายหน้าจากเพชรบูรพาทักทายขึ้นมาเอาครับทิ้งหมัดขวามาอีกเพชรบูรพา
วันนี้ดูว่ารูปร่างช่วงชกจะเสียเปรียบนะครับเพชรบูรพานี่ยาวใหญ่นะครับอาวุธก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกเหมือนกัน คู่นี้นี่โอกาสนับน็อกจะมีให้เห็นหรือเปล่านะครับรุ่นใหญ่ๆอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
เดี๋ยวดูครับส่งท้ายแบบไหนนะครับผู้ปิดท้ายของเราครับคืนนี้ครับ
มา ขยับโยกต่อกับเพชรศักดาชกแต่ละไฟนี่ไม่มีคำว่าเกียร์ถอยหลังครับอ้าวเตะขวามาเพชรบูรพาโอ้ยเตะ ขวาต่อยขวาครับพระรามเดินดงแต่สุดท้ายโดนบิดเหลี่ยมหงายท้องทิ้งไปครับเอา ว่ากันใหม่ครับเพชรบูรพา กรรมการก็คอยสับมือเร่งเกมครับ
ขยับมาครับอยู่กันใกล้ๆ จ้องแล้ว ออกไม่ออกครับเพชรศักดาครับแข้งขวามา เพชรบูรพาขยับหมายเล็งจะเอาคืนเหมือนกันเลยครับ เนี่ยซ้ายไปจ่อขวาล่างคืนมาครับเพชรศักดาครับ ทีต่อทีแล้วครับ
ยังคงเบียดหัวบีบหัวใจครับมวยคู่นี้ เก่าเกมประสบการณ์สูงด้วยกันทั้งคู่อ้าวซ้ายหน้ามาแข้งขวาขึ้นมาจากเพชรศักดาครับ
โอ้เลยว่าออกได้สองแข้งสองกาดเลยนะครับ เพชรบูรพาทั้งซ้ายทั้งขวาสายหน้าก็แม่นก็แรงนะครับเพชรศักดานี่ออกแข้งขวาหมัดขวาก็ถือว่าอันตรายครับ
ยังคงบีบหัวใจต่อไปครับเพชรศักดา ไล่จี้เดินหน้าถึงตัวตลอด นี่แหละครับแม่ ตัดสินใจใช้เวลานานมากไปหน่อยครับ ต้องกระชับกว่านี้ครับเกมการชกจะได้สนุก
กรรมการบอกให้ออกกันเยอะๆกว่านี้หน่อยโอ้แข้งขวาแข้งขวาเตะหนักเลยเตะหนักเลยหมัดมาแล้ว จะเช็คบินเลยหรือเปล่าครับจะเช็คบินเลยหรือเปล่า จับได้เกี่ยวได้เตะขวาคืนครับเดือดปุดปุดเดือดปุดปุดแล้วครับ
โอ้ อาวุธนี่หนักแรงทุกลูกเลยนะครับเพชรบูรพาแข้งขวานี่ออกไปแต่ละดอกโอ้โหหนักๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีหมัดสลับด้วยเอาละครับเพชรศักดาเองก็จะกาดตกไม่ได้นะครับเบียดเข้ามาไม่ระวังนี่มาครบเครื่องเลยนะครับอาวุธมวยของเพชรบูรพา
เหมือนจังหวะทำแล้วเห็นคู่ชกมีอาการหรือเปล่าครับแกเลยอาศัยวินาทีทองนะครับแต่พอกรอบไม่ลงเอ้ย
นี่ครับ นี่นะครับได้ใจครับโอ้ยแทงตรงๆกับเต็มลิ้นปีครับนี่นะครับจังหวะหายใจเข้าพอดีโอ้นี่แหละครับเกมสั้นอีกหนึ่งคู่ครับไม่ทันระวังครับพี่อาลีจึกเข้าไปนี่เรียบร้อยแล้วครับ
นี่แหละครับอย่างที่บอกเวลานะครับถ่ายทอดสดในช่วงที่2นะครับทางเพจมวยเด็ด789เดี๋ยวดูภาพช้าๆก่อนครับ
ไปชมพร้อมๆกันครับว่าลูกน็อกที่เด็ดขาดเหลือเกินนี่มายังไงครับมาแบบไม่โทนัส